สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่มั่น รุ่นมั่นใจไม่เจ็บไม่จน เป็นเนื้อกะไหล่ทองลงยาค่ะ สภาพองค์พระสวยสมบูรณ์เทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปเพียงเล็กน้อย ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ค พระเครื่องสามารถทัก เมสเซนเจอร์ ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ